สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ IT ง่ายๆ สไตล์จับมือทำจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ Tony Enhancement ผู้ช่วยจัดการตารางนะครับ Tony Enhancement เนี่ยก็เป็น Add-on ของ NVDA นะครับ ซึ่งก็สามารถจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่าการจัดการตารางนะฮะ เพียงแต่ว่าวันนี้ฟีเจอร์ที่น่าสนใจซึ่งรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ก็คือการจัดการตารางนะครับ หลายครั้งครับในการที่เราใช้งาน NVDA เพื่อจัดการกับงานเอกสารครับ ก็อาจจะมีความยุ่งยากในการจัดการตาราง เช่นจะก๊อปจะย้ายใดๆก็ตามเนี่ย ก็ทำได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าเราติดตั้ง Add-on Tony Enhancement โดยการกด NVDA เมนูไปที่ Tool ไปที่ Add-on Store แล้วก็ไปติดตั้งนะครับ ก็จะทำให้การใช้งานของเราง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นอย่างไรวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ท้ายวิดีโอนะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมได้ไปติดตั้ง Add-on Tony Enhancement แต่ว่าเบื้องต้นถ้าคุณผู้ชมเข้ามารับชมรายการนี้ ก็ให้ลองทำตามผมไปก่อนนะครับ NVDA ของคุณผู้ชมอาจจะมี Add-on ตัวนี้ติดไว้แล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ท้ายวิดีโอเราจะพาดาวน์โหลดและติดตั้ง ซึ่งอยู่ใน Add-on Store ง่ายแน่นอนครับ
ตารางตาราง
Irregular verbs.
ในภาษา
ผมเข้ามาที่อินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งก็มีตาราง
Table with 27 rows and 4 columns row.
ก็มี 27 rows and 4 column นะครับ ก็จะไล่ก๊อปทีละบรรทัดทีละคอลัมน์ก็ค่อนข้างยาก บางทีเราอยากได้ทั้งตารางครับ เก็บเอาไว้ไปใช้งานนะครับ ก็ให้กด
Out of table table with
มาอยู่ในตารางก่อนนะครับ
Out of table heading. Table with 4 out of table heading level 3.
ขึ้นต้นด้วย
B.
อันนี้จะเป็นตารางที่ขึ้นต้นด้วย B นะครับ
Table with 27 rows and 4 columns row 1 column 1 backslide.
เราก็เข้ามาอยู่ในตารางก่อนเลยนะครับ ต้องเข้ามาอยู่ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ได้เข้ามาอยู่ในตารางแล้วเรากดระบบจะแจ้งอย่างนี้นะครับ
Out of
วิธีการกดก็คือ alternate NVDA key แล้วก็ตัว T นะครับ alternate cap lock T หรือ alternate insert T ปุ่มใดๆนะครับ alternate cap lock T นะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้งาน NVDA ก็จะตั้งปุ่ม NVDA key เป็นปุ่ม cap lock ไว้ด้วยอีกปุ่มหนึ่งแน่นอนนะครับ ก็ให้กด alternate cap lock T
Not in a table.
ระบบก็จะแจ้งว่า not in the table เรายังไม่ได้อยู่ในตาราง แต่ถ้าเราไม่อยู่ในตารางแล้วครับ
Table with 27 rows and 4 columns.
Alternate Cap Lock T
Context menu.
ก็จะขึ้น Context Menu นะครับ เราเลื่อนลูกศรล่างอ่านไปพร้อมๆกันนะครับ
Copy cell L, 1 of 6.
Copy Cell ก็คือ Copy ตำแหน่งที่เคอร์เซอร์เราโฟกัสอยู่ในเซลล์ปัจจุบันนะครับ
Copy column C, 2 of 6.
Copy Column ก็คือ Copy ข้อมูลตั้งแต่ปัจจุบันที่เราอยู่ลากลงไปทางด้านล่างนะครับ เป็นคอลัมน์ที่ 1 ของทุกแถวอย่างนี้นะครับ สมมุติเราอยู่คอลัมน์ที่ 1 ถ้าเราอยู่คอลัมน์ที่ 2 ก็เป็นคอลัมน์ที่ 2 ลากลงมาเป็นแนวตั้งนะครับ คุณผู้ชมลองนึกถึงภาพเวลาเราเลื่อนอ่านหนังสือ แต่เราไม่อ่านจากซ้ายไปขวานะครับ เราจะเลื่อนอ่านแค่ต้นบรรทัดจากบนลงล่างเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
Copy column from current cell down, D, 3.
Copy column from current cell จะต่างจากเมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่เนี่ย copy column เนี่ยหมายถึงว่าทั้งแนวเลยครับ จากบนลงล่างสุดเลยนะครับ สุดตารางเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะ copy ตั้งแต่ current cell
Copy column from current cell down.
from current cell down ก็คือตั้งแต่เซลล์ที่เราโฟกัสอยู่ไล่ลงไปจนถึงล่างสุดนะครับ
Copy row, R, 4 of 6.
Copy rows Copy rows ก็คือการ Copy ทั้งแถวนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ
Copy row from current cell to the right, G, 5 of 6.
Copy rows from current cell to the right ก็เหมือนกันครับ แทนที่จะ copy จากซ้ายไปขวาทั้งหมด สมมุติเราอยู่ที่คอลัมน์ที่ 5 นะครับ เวลาเราก๊อปเขาก็จะไล่ไปตั้งแต่คอลัมน์ที่ 5 ไปนะครับ ไปจนขวามือสุดนะครับ ขอบตาราง
Copy table, T, 6 of 6.
แล้วก็ copy table ก็คือเอาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตาราง กดผมจะลองกด copy table นะครับ
Table copied.
ครับ ระบบก็จะแจ้งว่า table copy นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรานำตารางไปวางในโปรแกรม Microsoft Excel หรือ Microsoft Word ได้เลยนะครับ
Run W I W R D T.
ตอนนี้ผมเข้ามาที่ Word แล้วนะครับ
Document one word.
ผมก็จะลองวางตารางที่ก๊อปมาเมื่อสักครู่นะครับ
Paste. Backslid paste.
Ctrl V วางเลยนะครับ
Paste option document. Table with 27 rows and 4 columns. Edge of table. Row 26 bust. Backslid column 2 bust busted. Backslid backslid and column 3 bust busted.
ย้อนกลับ
Column 4.
คำ
Backslid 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 column 2 bust busted. Bust busted selected. Bust busted up. By row 27 bot.
ครับก็
Row 1 out of table page 2 blank.
ก๊อปได้นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ทั้งตารางเลยนะครับ โดยยังคงความเป็นตารางที่เหมือนกับต้นฉบับเลยนะครับ
608
Blank. Page 1 blank.
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดยังไม่มี Tony Enhancement เราลองมาติดตั้งไปพร้อมๆกันนะครับ ขั้นแรกให้กด NVDA เมนูหรือ Insert N หรือ NVDA Key N นะครับ ต่อไปนี้ผมจะกด Insert N นะครับ
NVDA menu.
Desk.
ต่อไปนี้ผมจะเรียกแทนว่า insert นะครับ ก็ให้เราเข้าใจตรงกันว่า insert คือ NVDA key หรือปุ่ม insert จริงๆ นะครับ
NVDA menu.
กด insert n ขึ้น NVDA เมนูเลื่อนลูกศรล่างมาที่ Tool ครับ
Preferences submenu Tools submenu T.
เลื่อนลูกศรขวาเข้าไปนะครับ
View log L 1 of 14.
จากนั้นกดเลื่อนลูกศรล่างไปหา Add-on Store ครับ
Speech view Rail view add-on store A 4 of 14.
หลังจากนั้นกด Enter
Add-on store warning dialog. Don't show this message.
แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาไปกดโอเค
OK button pressed. Add-on store.
แล้วก็ให้คุณผู้ชมชิปแท็บมานะครับ
Search. Edit enabled slash channel. Combo tab control in.
มาที่ Tab Control มาที่ Tab Control นะครับ ก็ให้เลื่อนลูกศรขวาไปที่ Available Add-on ครับ
Updatable and available add-ons tab. Available add-ons tab focus selected 3 of 6. Available add-ons tab focus selected 3 of 6.
ก็จะเป็น 3 of 6 เนี่ยนะครับ เป็นแท็บที่ 3 นะครับ จาก 6 แท็บ ให้เรากดแท็บไปเลยครับ
Channel. Include in search. Edit all available add-ons. List alt plus A.
ไปที่ Available Add-on List หลังจากนั้นกด T ใหญ่นะครับ ไปหา Tony Enhancements
Task switcher, Tele NVD temporary skip Tesseract OS text information text snippet handling Thunderbird plus Thunderbird plus Tiflotechnia time calculate times owner Tony's enhancements status enabled available version.
อันนี้ผมก็ได้ติดตั้งลงไว้แล้วนะครับ ก็จะมีสถานะว่า enable นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เมื่อมาอยู่ที่ Add-on
Tony's enhancements status enabled.
Tony Enhancement แล้วเนี่ยนะครับ ให้เรากด Space Bar เลือก Install นะครับ หลังจากนั้นเว้นระยะสักครู่หนึ่งนะครับ นับ 1-10 วินาทีก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดปุ่ม Escape
Desktop list.
ระบบก็จะให้เราตอบรับนะครับ เราก็ตอบ yes เพื่อเป็นการ confirm การ restart NVDA หรือการติดตั้งนะครับ เท่านี้วิธีการติดตั้ง Add-on Tony Enhancement ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้งานฟีเจอร์ อย่างที่รายการของเราแนะนำได้เลยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ